น้องเดมี่มีของขวัญให้ลิเดียห่อทิชชู่อย่างดีคุณแม่เปิดดูแล้วกรี๊ดลั่นบ้าน เป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่กลัวอะไรเลยจริงๆค่ะวันก่อนก็จับตุ๊กเก้ปลอม มาวันนี้น้องเดมี่ก็มีของขวัญสุดพิเศษให้คุณแม่ด้วยล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมลิเดีย ได้โพสต์คลิปของน้องเดมี่นำของขวัญห่อกระดาษทิชชู่มาให้คุณแม่ แต่หลังจากที่เปิดดูก็พบกับจิ้งจกตัวน้อยที่ตายแล้วโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ของขวัญจากลูกสาวมันตายแล้ว Gift wrapped in tissue for mommy at Demi Diane หลังจากนั้นต่างมีพี่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็น แสบสวยสุดสงสารหมามีแงน้องเดมี่แกล้งหมามีรักเดมี่นะคะคนเก่งคนสวยผู้ซึ่งไม่เคยกลัวเดมี่แกล้งหมามีหรอคะสงสัยเดมี่จะรักเอ็นดูสัตว์มากๆ แต่เดมี่จะรักเอ็นดูสัตว์ทุกตัวไม่ได้นะแสบจริงๆเย้พี่เด